นี่เป็นฮาตาลิสิบหกนิ้วนะครับนี่อ่านตรงนี้นะครับ ก็จะมีเบอร์หนึ่ง สอง สามปกติของมันนะครับแล้วก็ตัวนี้ลูกค้าเอามาแต่ หัวนะครับ ลองกดดูก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับลองหมุนดูแกนก็ติดนะครับเนี่ย ครับ ถ้าหมุนแล้วมันหนืดอย่างนี้แสดงว่าแกนติดนะครับโอเค ทีนี้เวลาแกนติดนะครับอาการที่ตามมาคืออาจจะขดลวดไหม้หรือว่า ฟิวขาดนะครับ การแกนติดก็คือแกนมันสึกนะครับพอแกนสึกแล้วมันจะเกิดการ อ่าเป็นสนิมนะครับแล้วก็จะทำให้แกนติดได้นะครับก็เสียบปลั๊กครับผม นี่ครับมีเสียงดังอีดๆครับผม โอเคอาการนี้น่าจะซ่อมไม่ยากนะครับเราก็แค่ เปลี่ยนแกนใหม่เปลี่ยนบูชใหม่นะครับก็น่าจะหายถ้า C มันเสื่อมเราก็เปลี่ยน C วิธีการซ่อม ง่ายมากเรามาลุยกันเลยครับ อันดับแรกเราก็ถอดน็อตสามตัวก่อนครับผมถอดเสร็จหาอุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับที่วางน็อตแล้วมันไม่กลิ้งหายนะครับผมวางไว้นี้เนาะ เอาเป็นถ้วยเป็นอะไรก็ได้นะครับ ก็ดึงออกมา เป็นรุ่นใหม่นะครับสำหรับตัวนี้เป็น หัวกะโหลกครอบนะครับ ส่วนมากแกนจะเป็นร่องยาวนะครับ ก็ถอดหัวจุกออกนะครับโดยมีน็อตหนึ่งตัว ตรงนี้จะมีน็อตอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามานะครับอาจจะไม่รู้ว่ามีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้ไขควงปากแบนนะครับ งัดออก แล้วก็จะเจอน็อตด้านในครับ ทำการหมุนออกนะครับแล้วก็ถอยออกมา ด้านในของมอเตอร์ก็จะเป็น C นะครับ C ก็คือตัวนี้นะครับหรือคาปานั่นเอง ทีนี้หลายคนจะดูนะครับว่าคาปามันค่าเท่าไหร่นะครับก็ เราจะดูตรงนี้นะครับ ตัวนี้ค่าของมันอยู่ หนึ่งจุดห้า นะครับนี่ เลข หนึ่งจุดห้า แล้วก็ตัว U นะครับนี่คล้ายๆกับ สระอูนะครับตัว F สี่ร้อยโวลต์นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะคร่าวๆนะครับ อาการก็คือฟิวไม่ขาดนะครับแกนติดอย่างเดียวเราจะมาลื้อกันเลยครับ ครับเสร็จแล้วเราถอดตรงนี้ออกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเรียกว่าตัวล็อกแกนสายนะครับ นี่ครับเวลาเราซ่อมนะครับมันจะหมุนเป็นอิสระได้ เมื่อวาน เอฟ ซี ทางด้านท่าพระนะครับจะโทรมาบอกว่าจะมาเล่นด้วยนะครับ ก็มาได้นะครับผมอยู่บางแคเลยอยู่แถวซีคอนนี่เองนะครับ ขึ้นรถมาแป๊บเดียวนะครับ หาตะปูสองนิ้วมาครับผมตะปูสองนิ้วจะยาวประมาณนี้นะครับนี่เราวัดดูที่ข้อมือ ความเล็กก็อยู่ประมาณนี้เนาะไม่ใช่ตัวอ้วนครับเป็นตัวผอม แล้วก็ วิธีการก็คือเอาตัวนี้ออกนะครับ เอาอะไรก็ได้นะครับเคาะเบาๆนะครับค้อนไม่ต้องหนักมากครับ นี่ครับก้อนเล็กๆก็เคาะออก เพื่อเราจะเอาตัวนี้ออกหรือครีมบีบออกก็ได้ครับแต่วิธีนี้ ผมลองแล้วง่ายสุดเลยครับผม หรือจะลองวิธีอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ผ้าสะอาดนะครับ เช็ดที่ ทำความสะอาดที่มอเตอร์ก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนถ้ามีโซแลกนะครับหรือว่าน้ำมันจักรนะครับ ผมอยากให้เพื่อน ลุงป้านะครับคุณลุงนะครับขีดตรงนี้ก่อน ขีดเพื่อ ให้โซแลกมันไปกัดที่แกนนะครับนี่ครับมันจะหมุนง่ายขึ้นเวลาเราถอดนะครับมันจะถอดง่ายขึ้น ถ้ามีสนิมบริเวณนี้ต้องใช้กระดาษทรายนะครับ ขัดก่อนนะครับขัดขัดไว้เนี่ย ขัดให้สนิมมันออกก่อนแล้วเราจะดึงออกมาง่าย นี่ครับ ทีนี้พอเราใส่โซแลกนี้แล้วครับเสียงดังเอียดมันจะหายไปนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้เพื่อนได้ดูกันเดี๋ยวเสียบปลั๊กให้ดูครับ ปลั๊กผมน่าจะหลวมนะ นี่ครับ ก็ เหมือนแกนจะหมดเยอะครับถ้าลักษณะนี้ เสร็จแล้วก็เอาตรงนี้ออก ใช้กรรไกรก็ได้นะครับหรืออะไรก็ได้ผมใช้กรรไกร เวลาถอดอย่าดึงแรงครับเดี๋ยวตรงนี้ขาดนะครับหลายๆคนทำขาดไปแล้วครับผม ที่เข้ามาชมใหม่ๆต้องดูก่อนนะครับต้องดูวิธีการก่อนไม่ฉะนั้น มันจะขาดนะครับ <coughs> ขันน็อตต้องสี่ตัวออกครับ ก่อนจะขันเราต้องเอาคาเปล่าก่อน น็อตตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใส่ไว้คืนนะครับมันจะหลงหรือหายครับเพราะว่าน็อตตัวอื่นมันหาแทนได้ยากครับเพราะฉะนั้น เราจะหมุนไว้ที่เดิมนะครับ หมุนไว้สักครึ่งหนึ่งก็ได้ครับไม่ต้องหมด นี่นะครับ เสร็จแล้วเราถอดออกเลยครับผมน็อตสี่ตัวนะครับ ดึงด้านหลังออกก่อนนะครับเพื่อนครับ ดูที่ว่าสายไฟเข้าข้างหน้านะครับ <coughs> เราต้องดึงด้านหลังก่อนนี่ครับ นี่ครับสาเหตุที่มันดังนะครับ แกนมันสึกครับสึกเยอะเลย เราไม่รู้นะครับถ้าเราไม่ถอดนี่ครับมันจะดำๆอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะเช็ดให้ดูครับว่ามันเป็นไง นี่ครับ <coughs> มันจะเหมือนไหม้เลยครับเนี่ยดำๆเหมือนไหม้เลยครับถ้าว่ามันดีมันจะสะอาดขาวๆอย่างนี้ครับแต่นี้มันดำครับเนี่ย ก็เปลี่ยนแกนใหม่ครับเปลี่ยนบูทใหม่ อ่าบูท เปลี่ยนหน้าหลังเลยได้ก็ดีนะครับเดี๋ยว นี้ <coughs> เราจะเปลี่ยนด้านหน้าก่อนก่อนเปลี่ยนเราดึงสายออกมาให้ยาวๆก่อนครับนี้ เราต้องดูก่อนว่าไอ้ตรงนี้ครับเขามัดไว้มันขาดหรือเปล่า ถ้ามันดีอย่างนี้เราก็ไม่เป็นไรไม่ขาดก่อนวางกับพื้นเราหาผ้าหรืออะไรนุ่มๆ อ่าเผื่อ ขนลวดเรานะครับมันจะไปโดนของแข็งๆมันจะเป็นรอยหรืออาจจะ อ่ามันจะขาดไปเลยนะครับนะครับ การพลาดนะครับ เสร็จแล้วเราคว่ำลงคว่ำ คว่ำลง แล้วก็งัดตรงนี้ สามสี่ตัวนี้ออก ถ้าเราคว่ำลงเราต้องเอาฝั่งนี้ลงด้วย เพื่อไม่ให้สายมันตึงนะครับ อย่างนี้นะครับ ครับ ได้เลือดเลยครับ ก็ง่ายๆครับเวลาเรา นี่ครับ เรางัดตรงนี้ครับอย่ามือแขวงขวางไว้ครับทิ่มมือแน่นอนครับเพราะฉะนั้นถ้าเรางัดตรงนี้นะครับเอามือจับไว้ห่างๆครับ ทีนี้เมื่อกี้ผมงัดแรงนะครับมันถูตรงนี้ครับนี่แค่นี้เองครับถูปืดไปตรงนี้เลือดเลยครับผม แค่หนังถลอกนิดเดียวก็เลือดแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับก็ เคาะลง ครับพอมันหลุดแพ็คลงไปเราก็หงายขึ้น ตำแหน่งมันต้องอยู่แบบนี้นะครับ บูทก่อนแล้วตัวนี้ครอบตามนะครับแล้วก็ตัวนี้อยู่บน ก็ตามนี้เลยครับ บูทผมซื้อมาเป็นชุดนะครับชุดหนึ่งสี่สิบเจ็ดบาทนะครับ ก็ตีไปห้าสิบบาทนะครับ ชุดหนึ่งมันจะมีแกนนะครับแล้วก็ตัวซับน้ำมันแล้วก็บูทสองตัวนะครับแล้วก็ ตัวนี้อีกสองตัว นะครับจริงๆตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เอาตัวเดิมก็ได้แต่ตัวนี้เอาของเดิมนะครับมันคนละรุ่นกัน ทีนี้เวลาเราเปลี่ยนนะครับ เราจะเปลี่ยนบูทสองตัวเนาะซับน้ำมันเราไม่ต้องเปลี่ยนเราก็เก็บไว้ก่อน แล้วก็ เอาตัวเดิมออกนะครับอย่างนี้ แล้วตัวใหม่ใส่เข้าไป อันนี้คือชุดแรกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ควบมันลงไป ชุดต่อไปนะครับตัวนี้มันจะอยู่ลักษณะนี้เนาะมันต้องหงายขึ้นอย่างนี้นะ ดิดบิดนิดนึงครับ ครับก็วางลงไป ชุดต่อไปครับเป็นชุดนี้ ตัวนี้นะครับเวลาเรางัดนะครับมันจะไม่ตรงเราเอาครีมนะครับดัดนิดนึง เพื่อนๆที่ซ่อมอย่าลืมถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับเด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับเป็นการสาธิตเพื่อนดูวิธีการซ่อมพัดลมแบบง่ายๆสไตล์ช่างผมนะครับเอาไปเป็นวิทยาทานในการซ่อมของตัวเองนะครับซ่อมมาญาติพี่น้องนะครับหรือทำเป็นอาชีพได้เลยนะครับ ขอบคุณ แปดหมื่น กว่าท่านด้วยนะครับเพื่อนๆเข้ามาชมใหม่อย่าลืมกดติดตามด้านล่างกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้เห็นคลิปผมในคลิปต่อๆไปนะครับ นี่ครับเราก็แค่กดลงไปแค่นี้เองครับง่ายมาก นี่ครับเอาง่ายๆเลยครับ เราก็หมุนให้มันตรงกดนี้ให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ ส่วนมากนะครับผมจะหาอะไรรองด้านล่างนะครับเพื่อให้มันยัน ยันตัวนี้ไว้ครับนี่ยันตัวนี้ไว้ ทีนี้ถ้าเกิดเราหาไม่ได้นะครับเราก็มือกดไว้งี้ก็พอ ครีมแค่ครีมเล็กๆเองครับเคาะไป นะครับ ก็เบาๆก็พอนะครับไม่ต้องรุนแรงอะไรมากนะครับ เงี้ยงตัวนี้มันจะก็ได้ประมาณสี่ครั้งนะครับครั้งที่ห้าน่าจะหักนะครับเพราะฉะนั้น เวลาเราใส่ พอเข้าพอออกไม่เกินสี่ครั้งนะครับ พยายามใส่ให้ได้ครั้งเดียวนะครับ จะได้ ใส่เสร็จนะครับ ลองเอาตัวเดิมนะครับ หมุนดูนะครับ ถ้ามันคอนคอแคลกคอแคลกเยอะเกินไปแสดงว่าใช้ไม่ได้ครับ นี่นี่ก็โอเคพอได้อยู่ครับผม ก็ไม่ถึงกับหลวมมาก ได้อยู่ครับ แต่ให้แน่นกว่านี้ก็น่าจะดี ลองกดดูอีกที ก็ประมาณนี้เนาะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนอีกข้างหนึ่งครับผม ครับเมื่อกี้มันมันหลวมไปครับผมถอดออกมาใหม่ เรางัดมันขึ้นมางี้ครับนะ งัดไอ้ตัวนี้นะครับ เพื่อให้มันไปรัดที่บูทนะครับอย่าแรงนะครับผมงัดสามทางเลยครับ ก็เวลาเราใส่นะครับ เราเอาตรงที่มีขอบนี่ขึ้นนะครับ เอาตรงที่มีขอบขึ้นนะครับ แล้วก็กดลงไปใหม่อีกรอบ เหมือนที่บอกนะครับ อย่าเกินสี่รอบนะครับ ถ้าสี่รอบผมว่าได้ซื้อใหม่แน่ๆนะครับไอ้ตัวนี้ เพราะว่ามันหักนะครับ ตัวเงี้ยงนี่ครับ มันจะหักง่ายมาก ถ้าเกิดเราใส่ ใส่เกินสี่รอบนะครับ เพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมา บางทีเกินนะครับ มันก็อย่างนี้แหละครับ ไม่มีอะไรหมูหมูนะครับ เราก็ทำ คิดว่าเราทำงานก็ไม่หมูเหมือนกันครับ ถ้าเกิดเรายังไม่เก่งเราก็ทำไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราเก่งแล้วเราก็ใส่ครั้งเดียวก็ได้นะครับ นี่ขนาดทำประจำยังต้องรื้อออกมาใหม่นะครับผม รองเท้าก็รองเท้าแตะนะครับ โอ้ รองเท้าอะไรก็ใส่เนาะ ขอให้เป็นรองเท้าครับ อย่าเดินตีนเปล่าก็พอ ผมเอามือกดไว้นะครับ ต้องกดนะครับ ถ้าไม่กดเดี๋ยวมันไม่ไม่แน่น ทำไงก็ได้ครับมันเข้าไป นี่ครับ เงี้ยงตัวนี้ครับจะหักไง สีเงี้ยงไงครับ ตรงนี้แหละที่สาเหตุที่บอกว่าใส่แล้วก็ต้อง อย่าถอดบ่อยนะครับนี่รอบที่สองครับผม ทีนี้เราก็ลองเอานี้มางัดดูนี่ครับ ยังหลวมอยู่ครับ <laughs> มันยังหลวมอยู่ ก็พอได้นะครับ แค่เอามือลูบไม่ตามมือก็โอเคแล้วครับ ก็เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่ไว้เหมือนเดิมก่อน เดี๋ยวเราไปใส่ด้านหลังกัน ส่วนด้านหลังมันจะมีน็อตอยู่หนึ่งสองสามนะครับ ต้องเอาออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ยกออก เช็ดให้สะอาด เหมือนเดิมนะครับไขควงปากแบนนี่ของ เอฟ ซี นะครับ ยังไม่ได้ส่งมาให้เลยครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ส่งพัดลมมาซ่อมนะครับก็ สายขาดสามเส้นนะครับน่าจะไม่รอดนะครับต้องเปลี่ยนขดลวดใหม่นะครับดูแล้ว เพราะว่าถ้าสายขาดแล้วก็มันโยกได้เลยครับขดลวดมันโยกได้แสดงว่าขดลวดมันหมดแล้ว แต่ไม่รู้ว่ารุ่นนี้ถอดได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเก่ามากจนต้องหาวิธีถอดนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ส่งพัดลมมาซ่อมเนาะ ก็เดี๋ยวพยายามทำให้ได้ครับเพราะว่าเก็บไว้เป็น เรียกว่าของเก่านะครับ ไว้ดูเป็นของสะสมโบราณอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นครับ อยากซ่อมไว้มันใช้ได้ครับ อันนี้ก็รื้อแล้วครับผมแต่ว่ายังไม่สำเร็จนะครับสำหรับ เอฟ ซี เนาะ ก็ใจเย็นนะครับเดี๋ยวส่งมาให้ ผมก็ทำแบบนี้ครับ เพื่อนๆที่อยากมาเที่ยวเล่นก็มาได้นะครับไม่ว่ากัน ก็เป็นร้านตัดผมนะครับเป็นอาชีพเสริมแล้วก็ นำความรู้เล็กน้อยฝากเพื่อนๆนะครับ สมัยก่อนซ่อมมือถือนะครับมือถือสมัยก่อน ปรากฏว่าเลิกซ่อมเพราะว่าตามยุคไม่ทันครับยุคนี้เขาไม่ซ่อมกันแล้วครับเขาใช้วิธีการเปลี่ยนเครื่องใหม่ก็เลยเลิกซ่อมมือถือ ก็ หันมาซ่อมพัดลมง่ายๆครับเพื่อนได้ดูกัน ทีวีตู้เย็นนะครับก็พอได้ครับ นี่ครับก็ถอดออกตัวนี้เหมือน อันนี้มันเป็นเบ้านี้ก่อน อันนี้ตัวใหม่ครับเราก็ใส่ไปเหมือนเดิม ไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับนี่ใส่เข้าไปเลยเหมือนเดิมครับตำแหน่งเดิมเลย อ๋อตัวนี้นะครับ มันต้องงัดนิดนึงครับงัดออกมานิดนึง เดียวนะครับ ใส่เป็นตำแหน่งเดิมนะครับ หงายตรงมีขอบขึ้นครับนี่มือลูบมันจะเป็นขอบ หลายคนถอดมาลืมดูครับนึกว่าเอาทางไหนใส่ดีนะครับเอาตรงมีขอบนะครับขึ้น ตรงนี้ต้องแต่งนะครับ ถ้าไม่แต่งมันเข้าไม่ได้ครับเพราะว่าเรางัดออกมาเมื่อกี้มันเบี้ยว นะครับ โอเค เข้าไปเลยครับมันมีสี่รูเราก็ทำไงก็ได้มันเข้าไปในครบทั้งสี่รูครับแล้วก็กดลงไป ถ้าไหนไม่เข้าแสดงว่ามันไม่ตรงนะครับเราใช้ไขควงปากแบนนะครับงัด งัดเบาๆพอมันเข้าก็พอครับนี่ครับ ต้องดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ โอเคมันเหมือนตรงแต่ไม่เข้ากดลงไปเลยครับนี่ โอเค นี่น่าจะง่ายครับ คว่ำลงไปอีก เสร็จแล้วนะครับ ก็ทุบเลย กดไว้งี้ก็ได้ครับ กดไว้แล้วก็ทุบทีละข้างก็ได้ครับนี่ หมุนไป เห็นไหมล่ะครับว่า ทำได้ทุกคนนะครับ ก็ดูหลายคลิปบางคนดูคลิปเดียวทำเป็นเลยครับผมก็ไปซ่อมที่บ้านได้เลยพัดลมตอนนี้ไม่มีตัวไหนเสียเลยครับเพราะว่าซ่อมเองหมดเลยครับ ถ้าเรายกไปหาช่างนะครับ ไม่รู้ช่างอยู่ตรงไหนครับช่างพัดลมเราก็หายากมาก แล้วก็ราคาก็สูงสูงเกินไปนะครับบางช่างเขาคิดราคาแบบ โอ้นี่หลวมนะครับนี่ถ้าหมุนตามมือได้เงี้ย น่าจะมีอีกรอบเดี๋ยวลองอันนี้ดู เอ๊ะมันก็ได้อยู่นะครับประมาณนี้ครับมันไม่แน่นกว่านี้แล้วมั้งเนาะครับ นี่ครับ หมุนตามมือก็คือเรามือลูบเงี้ย ไอตัวบูทด้านในมันไม่แคลกแคลกก็ใช้ได้แล้วครับ ถ้าขอกแคลกขอกแคลกนี้อย่าไปใส่นะครับไงก็ไม่หมุนนะครับ ถ้ามันหมุนแล้วมันไม่ขอกแขกตามมือแสดงว่าใช้ได้ ถ้าถ้ามันหมุนขอกแขกแล้วไปใส่มันจะเป็นเสียงดังอืดนั่นมันก็อยู่เลยครับมันไปไหนเลย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันหลวมครับผม ไม่ใช่มันแน่นครับมันหลวม หลวมเกินก็ไม่ไปนะครับ นี่ครับไม่ไปแล้วครับนี่โอเคหมุนตามมือไม่ได้ละเสร็จแล้วครับ แล้วก็ประกอบเหมือนเดิมตรงไหนมีสิ่งสกปรกเราเช็ดออกเล็กน้อยนะครับไม่ต้องมากมายอะไร มานี้นะครับก็เช็ดให้ลูกค้าดูสะอาด นะครับ ตรงนี้จะมีรูครับสองรูแล้วก็รูหนึ่งครับเราถ้าใส่ไม่ตรงนะครับไงก็ไม่เข้าครับ มันมี mark มีบากของมันอยู่ครับโอเค เรียบร้อยครับผม สลับแกนตัวนี้ต้องไปซื้อครับเพราะว่าแกนผมหมดนะครับไปซื้อที่ร้านอมรเดี๋ยวเราไปลุยเลยครับ ครับเพื่อนๆครับสำหรับร้านอมรสาขาบางแคนะครับก็ อยู่ชั้นล่างของโลตัสสาขาบางแคนะครับก็มีอะไหล่พัดลมขายอะไหล่เครื่องซักผ้าขายนะครับนี่เป็นแกน สิบหก นิ้ว สิบแปด นิ้วนะครับแล้วก็บูทนะครับ สี่สิบเจ็ด บาทนะครับสำหรับชุดหนึ่งชุดหนึ่งซ่อมนะครับเครื่องหนึ่งนะครับก็มีบูทมีแกนแล้วก็มี C C นี้ซื้อต่างหากนะครับ C ก็จะเป็นแบบมีสายนะครับตัวละยี่สิบสี่บาท นี่ครับ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดห้า นะครับ นะครับผมก็ไปซื้อนี้ประจำนะครับนี่อยู่โลตัสสาขาบางแคครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆนะครับก็ไปซื้อได้นะครับแต่เพื่อนๆที่ยังหาซื้ออะไรไม่ได้ก็ มาด้านล่างคอมเมนต์หรือโทรมาหาผมเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะซื้อส่งให้นะครับก็มีฝาครอบฝาอะไรแต่ผมไปซื้อที่บ้านหม้อนะครับเพราะว่าบ้านหม้อจะมี อะไรขายเหมือนกันแต่ราคาก็จะย่อมเยาวกว่าสักนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ซีเรียสก็ ร้านอมรทุกสาขาวัดดูครับ ร่องนี้เป็นรุ่นเก่านะครับมันจะแคบกว่ารุ่นใหม่นะครับในรุ่นใหม่จะกว้างขึ้นประมาณหลายเซนอยู่ครับ ลองวัดดูระดับนะครับนี่ครับ ถ้าแบบนี้เราต้องลองนะครับลองให้มันถึงกันนะครับโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวดัดแปลงใส่ไปเลยครับผม ตัวนี้สี่สิบเจ็ดบาทเนาะเห็นเมื่อกี้นะครับแล้วก็ จะมีบูชสองตัวแล้วก็ตัวนี้ลองนะครับแล้วก็แกนแล้วก็ซับน้ำมันนะครับ นี่ครับประมาณนี้สี่สิบเจ็ดบาทก็เพื่อนๆถ้าหาอะไรไม่ได้ก็โทรหาผมเลยครับผมเดี๋ยวผมจัดให้ครับ เอ่อ สี่ตัวละยี่สิบสี่บาทนะครับแต่ถ้าซื้อที่ผมนะครับไม่มีสายนะครับตัวละยี่สิบบาทนะครับโอเค เอากี่ตัวก็สั่งมาเลยครับเดี๋ยวส่งให้ สำหรับเพื่อนๆที่ จะเอาอะไรนะครับปรากฏว่าผมไม่ได้แคปหน้าจอไว้ครับลืมไม่รู้ว่า เอาคนไหนสั่งนะครับเพราะว่าเพื่อนในไลน์ ประมาณห้าร้อยคนนะครับที่ อยู่ในไลน์นะผมจำไม่ได้ครับว่าใครเป็นใครนะครับ เสร็จข้อนะครับ ถ้าเป็นค้อนจะง่ายกว่านี้ครับเพราะว่าน้ำหนักมันได้ครับ จริงผมต้องใส่ไปในรูนี้ครับนะ แล้วก็ค้อนตอกยัดเข้าไปเลยครับมันจะง่าย ทีนี้ผมทำค้อนหักครับเพราะรุนแรงเกินไป ครับตอกไป นี่ครับถ้าเรามีเหล็กรูครับมันจะง่ายครับมันออกตามรูไปเลย แต่ไม่มี แบบนี้ก็ได้เช่นกันครับมันก็ไม่แน่นเท่าไหร่ครับ ตอกไปเลยครับ อย่าแรงมากครับเดี๋ยวเกลียวตรงนี้จะเบี้ยวนะครับแล้วมันจะใส่ตัวล็อกแกนล็อกใบไม่ได้ครับ นะครับเราสังเกตว่าร่องกับฝั่งนี้มันเท่ากันเสร็จ กี่ร่องของมันนะครับนี่ร่องตรงนี้เนาะร่องล็อกใบนะครับนี่จะเป็นร่องๆเล็กๆครับกว้าง เรามาวัดดูเสร็จนะครับนี่ยาวกันตั้ง ตรงนี้เลยครับผม นี่เลยเนี่ยนี่ร่องร่องอันเดิมนี่ร่อง คือยาวกันเยอะเลยครับ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคถ้ามันยาวกันเยอะงี้นะครับเราก็หนุนไปเลยลองไปให้มันถึงนะครับถึงเนี้ย วิธีการ ก็ด้านหลังเราก็ใส่เหมือนเดิม ใส่เละใส่ตัวล็อกก่อนนะครับ อันนี้มันจะเด้งหายนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่ไม่ได้ไม่เป็นนะผมเอาค้างไว้ก่อน เสร็จแล้วใช้นี่ครับเคาะป๊อกลงไปอย่างงี้นี่ครับ ต้องทำดีๆครับเดี๋ยวเด้งหาย ครับก็ใส่ตัวรองเหมือนเดิมส่วนตัวนี้นะครับก็เหมือนเดิม แต่เราต้องลองเพิ่มนะครับเพราะว่านี่ครับผมก็ค้างไว้งี้ครับแล้วก็เคาะตรงๆป๊อกอย่างนี้ง่ายมาก เพื่อนๆมีเทคนิคอะไรก็ทำได้เลยครับผม ใส่แบบนี้ไม่ถึงนะครับเพราะว่ามันจะคอนชุกชิกชุกชิกหนาเยอะเลย พอเราวัดดูระยะตรงนี้นะมันได้ละ โอเค เดี๋ยวกันครับ เหมือนตรงนี้จะยาวกว่า เราต้องเคาะ โอ้ลองหน้าหลังเลยครับเพื่อนครับ อ๋อ รู้ละ ลองด้านหลังครับ ด้านหน้าพอดีละ นี่ ดูด้านหน้าครับ พอดีละ ดูหัวจุกมันครับ ส่วนด้านหลังเนี่ย มันไม่ถึงนะครับ ต้องลองอีกอันนึง โอเค นี้ก็อันเศษเก่าๆที่เราถอดนะครับ เราก็มาลองด้านหลังนะครับผม นี่ครับ แบบนี้ สองอันซ้อนเลยครับ ทีนี้เราก็ลองมาวัดดู สังเกตว่ารอยเก่ามัน อ้าว มาเลย ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ต้อง มาทดลองนะครับ ใส่น็อตใส่อะไรเรียบร้อยทุกตัวนะครับ ทีนี้ก็มาทดลองดูครับว่า เอ่อมันใช้ได้ปกติหรือเปล่านะครับ ก็เอาสายออกมาก่อน ครับผมเสียบปลั๊กครับ ก็กดสวิตช์เป็นเบอร์หนึ่งเลยครับผมนี่ ครับ ก็สายปกตินะครับ มันไม่ดังแกแกแกแล้วครับผมเราเบอร์สองครับ ครับเบอร์สามครับ โอเค เงียบแล้วครับผมอ่าก่อนหน้านี้มันดังแก๊ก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 เนาะเราก็เปลี่ยนบูทนะครับเราก็เปลี่ยน C บูทสองตัว C นะครับ แล้วก็แกนหนึ่งตัวนะครับ ก็บวกค่าแรงค่าไหลไปเลยนะครับ อย่างน้อยอย่าให้ขาดหนึ่งร้อยนะครับสำหรับค่าแรงนะครับ ตัวนี้เรา อ่าผมซ่อมประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ เสร็จทดลองส่งลูกค้านะครับ ก็บวกไปไม่เกินสองร้อยนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับ รวมค่าแรงด้วย สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามด้านล่างนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ กดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนใหม่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องผมนะครับ บางท่านนะครับ ดูคลิปเดียวเป็นเลยนะครับทำเป็นเลย ครับ เด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับ ใส่รองเท้าแล้วก็ถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราซ่อมพัดลมนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับสำหรับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ ลาไปแล้วสวัสดีครับ